เรียนท่านประธานสภาค่ะ พิมพ์ภัทราวิชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ วันนี้ดิฉันอยากจะมานำเรียนท่านประธานถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างซ้ำซาก และต้องการการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบค่ะ ในพื้นที่ของบริเวณตำบลสี่ขีด อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวจะเจอปัญหาเรื่องของภัยพิบัติซ้ำซากตลอดเวลาค่ะ ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านน้ำร้อน หมู่ที่สองบ้านสี่ขีด และหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านเขาพับผ้าค่ะ ขออนุญาตนำภาพค่ะท่านประธานคะ พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีพี่น้องประชาชนกว่า หนึ่งพันยี่สิบแปด ครัวเรือนค่ะ ที่อาศัยอยู่ทั้งบริเวณสามหมู่บ้าน ทุกๆครั้งที่ฝนตกหนัก ทุกๆครั้งที่เกิดเหตุภัยพิบัติ พื้นที่ทั้งสามหมู่บ้านจะเจอปัญหาเรื่องของเส้นทางคมนาคมโดนตัดขาดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ดังกล่าวมีโรงเรียนตั้งอยู่คือโรงเรียนบ้านน้ำร้อน ปัญหาที่เราเจอทุกๆครั้งก็คือเส้นทางโดนตัดขาด พี่น้องประชาชนต้องไปตัดต้นหมากค่ะ มาทำเป็นพื้นที่สำรองในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเดินทางเข้าออกหมู่บ้าน เดินทางไปโรงเรียน หรือแม้แต่เดินทางเพื่อที่จะขนส่งสินค้าที่อยู่ภายในหมู่บ้านดังกล่าวนะคะ ไม่จะไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเจอปัญหาที่ดิฉันบอกก็คือภัยพิบัติซ้ำซาก แล้วก็ได้มีการร้องขอจากหน่วยงานหลักก็คือทางกรมชลประทานค่ะ เพื่อที่จะออกแบบแก้ไขปัญหา เพราะอย่างไรคะท่านประธานคะ เพราะว่าโดยโดยตำบลสี่ขีดเองเนี่ยค่ะ งบประมาณที่มีอยู่ก็ไม่มากนัก ก็เลยต้องร้องขอทางสำนักชลประทานที่สิบห้า กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ในการขอให้เข้าไปออกแบบแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ออกแบบในการป้องกันตลิ่งพัง ออกแบบในการ สร้างทำนบน้ำเพื่อใช้ในยามแล้ง และแก้ไขปัญหาเวลาที่เกิดภัยพิบัติค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณช่วงคอสะพานของคลองน้ำใสหมู่ที่หนึ่งบ้านน้ำร้อน และหมู่ที่สิบเอ็ดของบ้านเขาพับผ้าค่ะ บริเวณเส้นทางดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงของ คลองท่าเรือรีที่คลองน้ำใสและคลองน้ำขุ่นเนี่ยค่ะมาเจอกันพอทั้งสองสายคลองมาเจอกันกระแสน้ำที่ค่อนข้างแรงมากค่ะ มันก็เลยทำให้มีมวลน้ำมาก แต่สายคลองค่อนข้างเล็ก เลยจะเจอปัญหาก็คือบริเวณตลิ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยเกิดการกัดเซาะค่ะ สายทางโดนตัดขาดทุกครั้งที่มีฝนตกหนัก และเป็นแบบนี้ต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสี่ขีด จึงได้ทำหนังสือเพื่อขอสนับสนุนงบประมาณให้เข้าไปออกแบบและแก้ไขปัญหาอย่างถาวร สาม โครงการด้วยกันค่ะ คือโครงการที่หนึ่งเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำคลองบ้างบางน้ำใส หมู่ที่หนึ่งตำบลสี่ขีด โครงการที่สองเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำคลองท่าโคกหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสี่ขีด และโครงการที่สามเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำคลองท่าเรือรีหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบเอ็ดขอบคุณค่ะ